สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Movie BB Lover นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังเรื่อง Harry Potter ภาค ห้า ตอน คีนกฟีนิกซ์นะคะ เข้าฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า Harry Potter ในขณะที่แฮร์รี่กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัวเดอร์สลีย์ในช่วงปิดเทอม ก็เกิดเรื่องน่าตกใจขึ้น เมื่อผู้คุมวิญญาณโผล่ไปยังซอยพรีเวตแล้วทำร้ายลูกพี่ลูกน้องของแฮร์รี่ แฮร์รี่จึงจำเป็นต้องเสกคาถาผู้พิทักษ์ใส่ จนทำให้เขาต้องถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์ แฮร์รี่จึงไปอาศัยอยู่ที่บ้านของซีเรียสแบล็กพ่อทูนหัวของเขาเพื่อรอเวลาขึ้นศาล และเขาก็ได้รู้ข่าวสารจากโลกเวทมนต์ว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนโกหกไปแล้ว เพราะไม่มีใครเชื่อเขาว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ได้กลับมาแล้ว และแฮร์รี่ยังได้เจอเพื่อนของเขารอนและเฮอร์ไมโอนี่ รวมถึงครอบครัววีสลีย์อยู่ที่บ้านของซีเรียสด้วย เพราะดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่นัดชุมนุมลับที่เรียกตัวเองว่าภาคีนกฟีนิกซ์ ซึ่งดัมเบิลดอร์ก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านโวลเดอมอร์ หลังจากที่แฮร์รี่ขึ้นศาลและพ้นผิด เขาได้กลับไปเรียนที่ฮอกวอตส์อีกครั้ง และได้รู้ว่าอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคนใหม่คือโดโลเรส อัมบริดจ์ ซึ่งเป็นคนจากกระทรวงเวทมนต์ เธอคนนี้ออกกฎใหม่มากมายในโรงเรียน ไม่ยอมให้นักเรียนฝึกการต่อสู้จริงๆจังๆ ให้เน้นย้ำแต่ตำรามากกว่าการปฏิบัติ แฮร์รี่กับเหล่าผองเพื่อนที่เชื่อว่าลอร์ดโวลเดอมอร์กลับมาแล้วจริงๆ จึงตั้งชุมนุมลับขึ้นชื่อว่ากองทัพดัมเบิลดอร์ เพื่อฝึกคาถาต่างๆ และพวกเขาก็ได้เข้าไปใช้ห้องต้องประสงค์ที่ซ่อนอยู่ในปราสาทฮอกวอตส์เพื่อเป็นที่เรียน โดยมีแฮร์รี่เป็นคนสอนทุกคน และในระหว่างที่แฮร์รี่อยู่ที่ฮอกวอตส์ เขาก็ชอบฝันแปลกๆถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์จึงคิดว่าเขาสามารถเข้าไปในความคิดของโวลเดอมอร์ได้ และโวลเดอมอร์เก่งเรื่องการพินิจใจ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์จึงกลัวว่าโวลเดอมอร์จะสามารถเข้าถึงความคิดของแฮร์รี่ได้เช่นกัน เขาจึงให้ศาสตราจารย์สเนปสอนวิชาสกัดใจให้กับแฮร์รี่ แต่ว่าในคืนหนึ่ง แฮร์รี่ก็ฝันถึงซีเรียสแบล็ก เขาเห็นซีเรียสแบล็กถูกทำร้ายที่กระทรวงเวทมนต์ เขาและกองทัพดัมเบิลดอร์จึงบุกไปที่กระทรวงเวทมนต์เพื่อช่วยซีเรียสแบล็ก แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่แฮร์รี่เห็นเป็นภาพหลอกที่โวลเดอมอร์สร้างขึ้น และผู้เสพความตายลูกน้องของโวลเดอมอร์ก็รอพวกแฮร์รี่อยู่ที่นั่นแล้ว และแฮร์รี่กับเพื่อนๆจะต่อสู้กับพวกผู้เสพความตายได้หรือไม่ สามารถไปรับชมได้ในเรื่องค่ะ ใครที่สนใจบีบีจะแนบลิงก์ตัวอย่างหนังเอาไว้ใต้คลิป สามารถเข้าไปดูตัวอย่างกันได้ สำหรับหนังเรื่องนี้ภาคนี้นะคะ บีบีให้เก้าเต็มสิบค่ะ เพราะว่าภาคนี้เกิดความสูญเสียขึ้นซึ่งมันบีบใจมาก แต่ถ้าถามว่าสนุกไหมก็คือสนุกมากค่ะ เราจะได้เห็นศาสตราจารย์อัมบริดจ์ที่ทุกคนเกลียดโดนเล่นงาน ซึ่งสะใจสุดๆ ได้เห็นกรอบน้องชายที่เป็นยักษ์ของแฮกริด แต่ก็แอบเสียดายที่สองแฝดเฟรดจอร์จวีสลีย์ออกจากฮอกวอตส์ แต่นั่นก็เป็นแนวทางของเขา เขามีความสุขและรักที่จะทำของเล่นตลกวิสลีย์ พวกเขามุ่งมั่นในความฝันถือว่าดีค่ะ สำหรับภาคนี้ถือว่าสนุกมากๆค่ะ น้องๆรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูสามารถไปหาดูได้ค่ะ และถ้าดูแล้วรู้สึกชื่นชอบเหมือนกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย